หน้าที่พี่คือยืนถ่ายคลิปไง
พี่ก็ไปยืนเป็นล่อเป้าสิ
เฮ้ยถ้าพี่ยืนตรงนั้นพี่ก็ไม่เห็นตอนชินยิงดิ
พี่ต้องมีความรู้สึกตอนสู้ด้วยเว้ย
ฮัลโหลเอ้ย
เดี๋ยวคนดูมันไม่
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่ต้องอยู่แบบปลอดภัยปลอดภัยพี่ตากล้องมันต้องปลอดภัยปลอดภัยดิ
อิน เราว่า
โอ้โหถ้าพี่อยู่กับชินนะพี่จะมีสิทธิ์หัวระเบิด
เดี๋ยวว่าสว่านเจาะหัวเพิ่มเลย
พี่จะโดนกระสุนชิน
พี่อยู่ข้างหลัง
ฉันขอกระดูกมังกรนะจะไปทำธนู
ไปทำปืนมันไม่แรงกว่าเปาไปหาเพชรมาทำปืนดีกว่าไหม
ธนูมันระเบิดได้พี่
ธนูระเบิด
เฮ้ยปืนมันยิงทะลุได้เลยนะมันยิงทะลุกระแพงกระเพิงได้เลยนะ
มันไม่ได้ยิงทะลุพี่
เรื่องของมันกระสุนมันคราฟยาก
มันไม่ได้ยิงทะลุพี่มันเป็น skill ของมัน
เฮ้ยชินมีกระรอกบินน่ะชินจัดการไอ้บล็อกลอยฟ้าพวกนี้หน่อยดิ
บล็อกไหนโอ้ยขี้เกียจว่ะ
จุดเกิดมอนเนี่ย
พี่ต้องเข้าใจนะ ปืนแม่งเปลืองกระสุน ธนูมันอันนี้ได้เลย
<laughs> อ๋อธนูมัน
ธนูมัน ลูกธนูธรรมดาไง
อ๋อ
เปล่าเปล่าเปล่า ฉันจะบอกว่าปืนสามารถเป็นดาบได้ด้วย
อะไร เออเห็นแกฟาดครั้งเดียวตายเมื่อกี้อะ
ฟาดธรรมดาเนี่ยเหรอ
แค่ตีนะไม่ต้องยิงนะใช่ใช่
อันนี้คือชินปรับมันเหรอ
ไม่ได้ปราบมันเป็นงี้
จริงเหรอทำไมมันแรงเกินมาตรฐานอย่างเงี้ย
เออ คือตีใช้ปืนฟาดอะ
ไปกัน
โอ้ยพี่ตก
ไปกัน
ไอ้บ้าเลย
ไปกันเตอะ
แล้วก็ไอ้ skill ที่มัน ทำลายบล็อกอะนั่นแหละอันนั้นมันไม่ใช่ยิงปืน มันเป็น skill พิเศษของมัน เดี๋ยวชินทำให้ดู
ไปกันเตอะอย่ายิงกันเลย
เนี่ย
ขอร้องล่ะ
แม่งหิวข้าวเยอะมากเลย
เอาละครับทุกคนครับอันนี้คือสูตรในการ craft แตรนะทุกคนนะในการเรียกมังกรลาวานะทุกคนนะหรือว่ามังกรแมกมานะครับซึ่งพอเราฆ่ามังกรตัวแรกเสร็จนะทุกคนนะ วิธีการที่เราจะเรียกมังกรตัวต่อไปได้นะครับก็ต้องคือมันต้องมีไข่เนาะไข่มังกรที่เราฆ่าไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ไอ้นี่ครับเนี่ยเห็นไหมใช้แตรตัวนี้นะทุกคนนะซึ่งวิธีการ craft ต้องใช้ life crystal และ lava crystal นะครับสองอย่างนี้นะครับทุกคนครับอันนี้ก็ต้องใช้ บล็อกนะทุกคนนะบล็อกหินเรืองแสงจากนรกนะครับ8ก้อนนะครับและใช้ kyanite block นะครับ1ก้อนนะครับในการ craft เป็นผลึกสีน้ำเงินเนาะทุกคนเนาะแล้วส่วนผลึกสีแดงนะครับใช้ข้าวทุกคนนะข้าวที่เป็นข้าวมัดนะครับ10อันนะทุกคนนะแล้วก็ใช้ ก้อนไฟนะที่ได้จากตัวโครงกระดูกในนรกนะครับ16อันนะครับแล้วก็ มี จานอาหารนะทุกคนนะ เป็นสลัดผลไม้อันหนึ่งครับทุกคนครับเอามาคราฟนะทุกคนนะก็จะได้เป็นแตรแบบนี้มานะครับ
ใช่
มาไปกันแล้วเหรอพร้อมละ
ไป
ไอตอนนี้เปาอยู่ไหนเปาอยู่นรกแล้วยัง
ไปล่าแม่มดเองเลย
มาอยู่นรกแล้วนี่ไง ก็บอกมามามาอยู่
มาละมาละมาละตามมาละ แม่งปลอดภัยจริงด้วยทุกคนตอนนี้จินโกะกับเปาได้ทำห้องปลอดภัยให้กับเราแล้วนะทุกคนนะในนรกนะครับมีก้อนหินเยอะเลย
เขาออกมาก็นรกเหมือนเดิมอ่ะ
เออ
เดินกันไปก่อนเลยมันไกลเดี๋ยวชินค่อยตามไปทีเดียวก็ได้
กินมันบินได้เราไปกันก่อนเลยเออ เรา
ชินเอาคาถาฮิวไปด้วย
หลบไปนะทุกคนนะเราหลบไปครับเดินตามเปาไปนะทุกคนแล้วเราจะปลอดภัยนะครับ
เดี๋ยวว่าเลยจะดาวฉันเหลือ16จะไปรอดไม่รู้
พี่ชินพี่ต้องเป็นแม็กเลือดให้ชินนะชินจะเอาคาถาฮิวตีพี่
อืม
เฮ้ยพี่มีคาถาฮิวอยู่
กิน
ก็
เออเดี๋ยวพี่
กิน
ชินจะเอาคาถาฮิวตีพี่ไง
เอาคาถาฮิวตีมังกรก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ผิด ครั้งที่แล้วก่อนที่เราจะขุดดิ่งไปหาเจ้าบอส
มันไม่ถึงมันย้อย
ย้อย ก็เล็งแม่นๆนี่
เออกระสุนมันย้อยมันย้อยไงความแรงมันไม่ถึง
ฉันต้องเป็นตัวล่อมอน
อ่ะชินเอาแค่ปืนก็ได้มา
เออนั่นแหละ
ว่าไอ้เหี้ยตกข้างล่าง
<laughs> ตกลาวานี่เสร็จเลยโดนหลายเวลพี่บอกเลย ผ่านแล้วครับทุกคนครับรอจังหวะนี้ครับจังหวะที่น้องเปาหลอกล่อ monster เราก็วิ่ง
โอ้เชี่ย
พี่ดันผมทำไม
ผ่านอย่างรวดเร็วนะทุกคนนะเออ
โกเลมแม่งทุบอีกระลอกชินทีเดียวตายเลย
เหรอ แม่งก็แรงเกินโกเลมอ่ะ
คือมัน
พี่เคยทำก่อนหนังใส่อยู่
พี่
2-3 ครั้งอ่ะผมมันตีแตกตลอด
พี่ถามเลยนะ ชุดก่อนนะมันกันไฟได้เหรอ
เกาะหนัง
เฮ้ยเราก็ใส่ blaze resistance เนี่ย
ไอ้เกาะเพชรเอ้ยเกาะเหล็กเกาะเพชรที่พี่ใส่ที่พี่พวกพี่ใส่ ส่วนหนึ่งไม่เลขไอ้จินแลกให้ก็คือผมทำให้ทั้งหมด เป็นของผมจะหาให้ทั้งหมด
<laughs> เฮ้ยพี่ไม่เคยได้แตะก่อเพชรเลยพี่ไม่เคยได้แตะก่อเพชรเลยพี่บอกเลย
พวกแกน่ะ ทำอะไรไม่เป็นเลย เอ้ยฟาร์มเล่ไม่เป็นกันเลย
เฮ้ยพี่เรามีเปาอยู่แล้วเราไม่ต้องฟาร์มก็ได้ อ๋อนี่ลงได้นะ
มารอที่มือแล้วนะ
โอ้มาถึงละมาถึงละโอ้มาถึงเร็วมาก ยอดเลยทางลัดเปา
พี่
ไปเลยไปเลย
ผมกลัวอย่างเดียวคือมันยิงระเบิดมาแล้วไอ้ตรงลาวานี่มันแตก
มันแตกข้างล่างมันจะกลายเป็น bedrock ลาวา
ไม่พี่ หลังตู้จบอ่ะตู้จบอ่ะไอ้มังกรตัวนี้นะไม่เท่าไหร่นะมังกรพลวนตัวต่อไปอ่ะ
อ่ะฮะ
มันจะเป็นเหมือนบ่อลาวาตู้ท่ามกลางบ่อลาวาแล้วผมเด้งเกมอีกแล้ว
<laughs>
มันจะเป็นเหมือนบ่อลาวา
เฮ้ยไอ
แล้ว
ตัวไหนมันตีวะ
ไอ้ตรงนี้เราต้องขุดเอาหมดก่อนถูกไหมเดี๋ยวมันไล่ยิงของมันก็จะหายนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นอันไหนที่เราเก็บได้เราเก็บก่อนไอชินอย่าเพิ่งปล่อยนะเดี๋ยวเก็บของก่อน
ตาเดียวมันอยู่ไหนตาย
เออฆ่ามันดิ ตาเดียวเนี่ยมันเข้ามาตอดหลังอะ
แวบไม่แวบมาน่ารำคาญวะ เอาเอาเอา
โหดร้ายวะ
อยู่ไหนวะ
ขุดจนถึง bedrock เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวยังไงมันก็แตกครับรอบๆเนี่ยเออจะมังกรลาวาไปนะไอ้พวกลาวาพวกนี้เดี๋ยวหายหมดละ อ่ะจะอัญเชิญแล้วใช่ไหม
อัดคลิปเลยเปิดคลิปพี่
เอ้ยแล้วทำไมชิงโกะมันลอยขึ้นฟ้าได้วะ
ชินมีปีกไง
เปิดคลิปเร็ว
เปิดอยู่อัดมาตั้งนานแล้วเนี่ย
เออไม่รู้เรื่องเลยปังเอ้ย
เอา
เนี่ย
อ่ะ
พี่แอบอัดตอนเปาคุยนี่แหละพี่จะเอาตอนเปาคุยนี่แหละไปลง เปิดแล้วนะครับทุกคนครับตอนนี้มังกรแม่ง เฮ้ย มันบินชนภูเขาทะลุไปรูเลยอ่ะ
เอ้า
แล้วมันก็หายไป
หายไปไหนวะ
มันบินชนเอ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยเปาอย่าวิ่งมาทางพี่ดิวะเดี๋ยวมันก็ไปยิงพี่ด้วย เออนั่นแหละ <laughs> ดูครับทุกคนครับตอนนี้น้องเปากำลังสู้ด้วยธนูนะทุกคนนะ
ธนูกากาที่มีออปติกไฟกับทนทานสอง
เป็นธนูติดไฟ พี่มีหน้าไม้ครับพี่ยิงโอ้โหพี่โดนทีเดียวแตกเลย แรงจัด
กาก
สู้ไม่ไหว ก็ตายดีกว่า
โอ้ยชีส
ชินโกะมันอยู่ตรงไหนยิงตรงเนี้ย
ชีส
เดี๋ยวคอยดูนะ
มองไม่เห็นชินโกะเลย อ๋อชินโกะอยู่ข้างล่าง
เนี่ย
ชินโกะก็แตกเหมือนกันเหรอ
คือ ผมอยากจะบอกนะถ้าเรายื้อนานกว่านี้ที่
โอ้ย
เอ้ยมันเรียกมอนออกมามันโกเลมมาแล้ว
จะกลายเป็นทะเลนะ
ไอตัวนี้มันเรียกโกเลมออกมาได้ด้วยนะทุกคนนะ ยิ่งเราฆ่ามันช้ามันยิ่งโอ้ยโดนโกเลมตีแตก ยิ่งอยู่นาน
ตีละ
พี่ต่าง
ยิ่งลำบาก
ระยะไกล
เอาไงดีเดี๋ยวพี่จะล่อโกเลมไว้
พี่เซนมีคนมาหา
อะ พี่ล่อโกเลมไว้ละทุกคนจัดการมังกรเลย
เชีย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 หยุดอย่าตามมา
เจน
เฮ้ย
เชี่ย
จินก็หันหลังยิงมันดิ เดี๋ยวมันลง
เฮ้ยปืนมันต้องเล็งไหมล่ะ
ก็ตีทีละ100ไม่ใช่เหรอปืนอ่ะ
มันก็ต้องเล็งอยู่ด
นี่แน่ ไม่โดนคีรับทุกคนครับ ลูกธนูพี่จะหมดแล้วเนี่ย เอ้ยมันยิงมาทางไหนวะ เอ้ยมันยิงพี่ว่ะมันไล่พี่อยู่
ผมยังซิว ผมยังซิว
เอาเลยเอาเลยฆ่ามันเลยเอ้ยมันยิงมาทางเราอีกแล้วครับทุกคนครับ เอาฆ่ามันอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว
อะไร
เรียบร้อยครับทุกคนครับ
ขอเวลขอเวลขอเวล
<laughs> ขอด้วยได้ไหมไม่ทันเลยโอ้โหพวกนี้เร็วมากทุกคนหมดอย่างรวดเร็ว
อ้าว ของที่บอสดอกหายไปไหนอ่ะ
เบาเบาเบา
กินเห็นไหม
พี่ไม่ได้อะไรเลยนะพี่ไม่ได้อะไรเลยพี่ไม่ทันเลย
โอ้ยสี่ทำไม
ใครทุบไอ้กล่องอะ
ฉัน
ไอ้โหลแก้วอะ
ทุบไปแล้วของหายไปไหนวะ
จอนจิเอ้ยจอนจิว่ะเปาทุบเปาทุบ
ก็อยู่
แกได้ไหม
ไม่อยู่ในตัวใครอะตัวพี่คิดเปล่า
พี่คิด
พี่มีกระดูก 3 อันเฮ้ยกระดูกมันอยู่ที่พี่ว่ะ
เปิดทองมา มา มา
กระดูกอยู่ที่พี่3อัน
มา
เอาไปเก็บ
เอาไปเอาไปเอาไป
มีอย่างอื่นไหม
ไม่มีแล้วมีแค่กระดูกอย่างเดียว
แน่ใจนะ โอเค เอ้ยฝากส่งเวลาหน่อย กิน
อุ้ยตีไอตัวโกเลมนี่ของ drop เยอะจังนี่ชินปรับมันเหรอ
เจอกันไม่ช้าต้องการ
ได้ไอมาเกด้วยเหรอตีโกเลมได้มาเกด้วยนี่ชินปรับมันใช่ไหม
จินไม่ได้ปรับใครบ้าจะปรับเอาดอกไม้วะ เออของมันมีแค่กระดูกเองเหรอ
ไม่จำไม่ผิดนะ
เฮ้ยแล้วหัวมังกรน่ะ
หัวกันบอล ก็มังกรตัวสุดท้ายไง
เหรอหัวมังกรอีกอันนึงเป็นมังกรตัวสุดท้ายเลยเหรอ
ก็มังกร อลวนไง
อลวนอโลนเฉย
อลวนเรียกได้สองอย่างอลวนกับอลวน
มังกรโอละเวง
ไม่เมื่อกี้แกบอกอลวนเอ้ยเมื่อกี้บอกแกบอกอโลน
ละวนไม่ใช่เหรอวะเอ้ยหยุดเถอะ เอ้ยพี่คิด เรามาที่โล่งๆดีกว่าเรามาทดสอบธนูกัน มาพี่เบิ่งเดี๋ยวพี่เบิ่งนะ
อ๋อบล็อกมันจะหายแล้วมันไม่หล่นเหรออ๋อหล่นนี่ว่า เอาไปขุดแร่ นี่มันคือธนูขุดแร่ เฮ้ยอย่ายิงเล่นกัน เดี๋ยวบ้านแม่งเป็นหลุมหมด
อ่ะ
เดี๋ยวบ้านก็เป็นหลุมหมด
พอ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  ฆ่ากันอยู่ฆ่ากันถือว่าเป็น texture ของเมืองเอ้ยของพื้นที่นะ
<laughs>
ไปเถอะหยุดฆ่ากันเถอะ คงไม่มีวันไหนที่นะที่เราไม่ฆ่ากันเอง
นี่มันเป็นแมปที่อันตรายมาก แม่งอาวุธแต่ละคนนี่แบบทำลายบ้านได้เป็นหลุมเอ้ยเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลย
พี่อยากได้เหรอพี่ฟาร์มได้เองดิ
พี่ไม่ได้อยากได้พี่ไม่อยากให้พวกแกใช้ <laughs> บ้านมันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ไม่ต้องมางอผมเลย ไม่ต้องมางอผมเลย ผมไม่ทำให้แกหรอกเอ้ยผมไม่ทำให้พี่อ่ะ
มังกรกระดูกมังกรไม่ใช่กระดูกมังกรครับ
สาม สองหนึ่ง
มันจะยิงเล่นอะไรกันขนาดนั้นกระสุนมันเหลือเหรอฮะ
ใช่ใช่กระสุนมันเยอะ
เฮ้ยหยุดเถอะ เฮ้ย กำลังเก็บของไปเตรียมฟาร์มเม็ดม่วงให้เองอยู่เนี่ยเฮ้ย
เอ้ยมันยิง obsidian ได้ปะ
ยิงได้ไม่ใช่เหรอก็ชินลองแล้วนี่
หมายถึงธนู
อ๋อธนูเอ้ยเปาลองเอาธนูยิงบล็อก obsidian ดูดิว่ามันแตกหรือเปล่า จินเตมนะ
เปล่าเปล่าไม่ได้เตะ จินไม่ได้เตะอันนี้พูดจริง
ทำไมมันหลุดออกไปวะ บอกมันเอาธนูมาลองหน่อยไปซะละ
ไม่รู้ออกเอง